เป็นครั้งแรกนะครับที่เราไลฟ์สดนะครับทาง YouTube นะครับ พร้อมกับครอบครัวนะครับ ลูกเต้า <laughs> ก็
นี่ดูตรงนี้ว่ามีคนดูไหมนี่ ไม่มี
ไม่มีใคร
ช่วงนี้นะครับ ลูกเปิดเทอม เปิดเทอมมาลูกปิดเทอม <laughs> ผ
น่ะเว้าลาวแล้ว ลูกปิดเทอมิบ้าเหรอ
ดผุดผิดถูก <laughs> ครับ
วันนี้ลูกหยุดวันครู
ลูกวันนี้ลูกหยุดวันครูนะครับ
โอเค
ก็เลยมา ทำการทดลองดูนะครับว่า สิเป็นจั่งใดนะครับเพราะว่า
อืม
ไลฟ์เรายังบ่เคยไลฟ์จักเทื่อว่า เข้าหม้องใดนี่หม้องใดยังบ่รู้จักนะครับ
อืม
เป็นการเริ่มต้นนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ
อืม
ผิดแหน่ถูกแหน่
จ้ะ
ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเนาะ
แม่ ไม่ต้องพูดเร็วมาก เราต้องพูดช้าๆ บางครั้งเราก็ต้องรอผู้ชม
อ๋อ อืม
ไม่ได้รีบไปอ่านบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
<laughs> ครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่า เราเรียนรู้การเรียนรู้เรียนได้ตลอดเวลาศึกษาได้ตลอดชีวิตนะครับ
ลอง แม้ว่าจะเฒ่า
ก็ <laughs>
แล้วก็ตาม
ให้ เรามีความรู้มีทักษะนะครับในการเว้าการจามันก็สิเป็นการดีแม่นบ่ลูก
อืม
ลูกสาวเดะนี่ เออ
<laughs>
ทำไมไม่พูดหน่อย
กล้อง กล้องขี้เหร่มากเลยพ่อ <laughs>
<coughs> เอา <coughs>
ปิ้งปลาดุกน่ากินมาก
ทำไมถึงไม่มีอะไรเปลี่ยน
จบแล้วเหรอ
ไม่ มันจะไม่จบจนกว่าเราจะกดปิด แต่มันไม่มีคนดูเลยอะพ่อ
ไม่มีคนดูเราก็ลบออกก็ได้ <laughs> ลูกว่ายังบ่มีคนเบิ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวก็มีดูย้อนหลัง นะครับเราทำคาเฟ่นะครับ บ้านสวนกลางนาคาเฟ่นะครับ ก็ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ก็เงียบจักหน่อยแต่มีเวลาคุยแต่มื้อนี้ก็มีลูกค้าอยู่ครับ ลูกค้าอยู่ข้างในนะครับเป็นห้อง จัดเลี้ยง นะครับก็จะมีข้างนอกนะครับมีซุ้มมีหยังนะครับ มีสระ หลายๆอย่าง นะครับของคาเฟ่เฮา
เขามาด้วยกัน
นะครับก็ เศรษฐกิจไม่ดี อะไรพออยู่ได้พอทำได้เราก็ทำกันนะครับ แม่บ้านก็ ปลูกผัก สวนครัวรั้วกินแซ่บ <laughs> นะครับ ปลูก ต้นไม้ต้นไร่นะครับทั้งผมก็เลี้ยง มีเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เลี้ยงหอยนะครับ เลี้ยงทุกอย่างนะครับ เรามีโครงการที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับให้กับครอบครัวนะครับว่าทำยังไงภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเราถึงจะอยู่ได้ นะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ต้องสู้นะครับ สู้กันทั้งครอบครัวนะครับดี อย่างที่ ครอบครัวนะครับให้ความร่วมมือกันว่าสิเฮ็ดแนวใด นะครับ ว่าสิเฮ็ดแนวใดผู้นั้นนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่ <coughs> ก็เฮ็ดนำกันนะครับ ว่าเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดนำกันนะครับ คาเฟ่เราก็มีเนื้อที่ประมาณเกือบ3ไร่นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ก็ ย่อส่วนลงมานะครับ ย่อส่วนลงมาทำเฉพาะทำได้นะครับ ทำเฉพาะทำได้ เพราะว่ามันถ้ามีพื้นที่มันใหญ่มันกว้างเกินไป นะครับ การบริการของเฮานะครับก็สิมีเป็นครอบครัวนะครับ เดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่าย หรือว่าต้นทุนในการ ใช้จ่ายมันสูงนะครับเฮาก็ลดปริมาณคนนะครับ เฮ็ดเฉพาะครอบครัวนะครับเฮ็ดไปนี่ไป ทำยังไงที่จะให้อยู่ได้นะครับ เฮ็ดจั่งใดแต่ว่าเฮ็ดทำให้มันดีนะครับอาหารการกินหรือว่าการบริการนะครับของเราก็ ทำให้ดีๆนะครับให้ลูกค้าติดใจนะครับ เมื่อก่อนเราเคยเปิด อยู่ทางขอนแก่นเราก็เปิดนะครับ โอ้ขายดีนะครับเมื่อก่อนนี้ ร้านของเราชื่อ ร้านโอเคปลาเผานะครับหน้าสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น ขายดีมากๆนะครับพอมาทำงานเราก็ ย้ายกลับมาที่บ้านที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับก็มาเปิดร้านที่บ้านสวนกลางนาคาเฟ่นะครับ ใช้เนื้อที่ประมาณ3ไร่แล้วก็ ลงทุนก็ หลายตังค์นะครับ ขายบ้านจากที่ขอนแก่นมาก็ได้3 ล้านกว่าบาทก็มาลงทุนก็ ทุนตัวเองก็เจอโควิดแล้วครับปี64พอเจอโควิดปั๊บ ก็ เริ่ม ความ ไม่เสถียรการรายได้ของเรานะครับก็เริ่ม มีปัญหานะครับเราก็ค่อยพยุงกันมานะครับ ค่อยพยุงกันมาว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราอยู่ได้นะครับก็ ลดพนักงานลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ซุ้มต่างๆที่มีเยอะ เราก็ค่อย รื้อออกปรับออกนะครับ แล้วก็ โครงสร้างที่เป็นที่รับ ลูกค้าที่ซุ้มใหญ่ๆนะครับ เรือนใหญ่ๆเราก็ปิดทำเป็น โครงสร้างของพวกเลี้ยง พวก ปูพวกกบพวกอะไรนะครับทำเป็นโครงสร้างของพวกนั้นไปนี้ไปนะครับ แล้วก็ย่อส่วนลงมา เฉพาะตรงที่เป็นที่จัดเลี้ยงนะครับข้างในนี้ครับก็จะ รับลูกค้า ได้ประมาณ เกือบ80ที่นะครับ ก็จะเหลือแต่ซุ้มประมาณ4ซุ้ม3ซุ้ม4ซุ้มนะครับ ที่ทำ นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่กำลังติดตามชมอยู่นี่ไม่ได้บ่นอะไรนะครับ <laughs> คือเป็นไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ไลฟ์ครั้งแรกก็เลย อยากไลฟ์เพราะว่าลูกอยู่ด้วย ยังเฮ็ดบ่เป็นดอกพอดีมาให้ลูกมาสอน พอสอนปั๊บก็เฮาก็เลยได้เว้าไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นคนมักเว้าจักหน่อยนะครับ ก็ จากงานที่เคยทำนะครับอายุก็เกษียณพอดีปี64มาทำ ร้านก็ปี64นะครับ ก็ ทำมาก็ ครั้งแรกก็ดีดีนะครับก่อนฮอดโควิดนี่ก็ถือว่า เอาเป็นเรื่องที่คนขอนแก่นก็จะพูดแบบนี้เด้ <laughs> พูดไทยได้แล้วก็ฟังอีสานได้นะครับ ฟังอีสานบ้านเฮาได้ ก็มันตกหม่องพงใดเฮาก็เว้าพงนั่นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> ตกตรงไหนที่มันพูดแล้วสนุกสนานนะครับ ช่องตรงนี้นะครับก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ก็อาจจะ ปรับเปลี่ยนชื่ออีกนะครับก็ยังไม่บอกนะครับช่วงนี้ก็เป็นอะไรนะ ช่วง ช่องของ ความฝันอะไรเป็นจริงอยู่ <laughs> ลูกตั้งให้นะครับ ครั้งแรกก็เป็นบ้านสวนกลางนาคาเฟ่อะไรนี่แหละครับ ก็เราก็จะ พยายาม สู้และทำนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับเรื่องรายได้ นะครับเพราะเราก็ ทำทาง อะไรนะทาง Facebook เราก็ทำมานะครับ TikTok เราก็ทำกับทาง YouTube เราก็มีผู้ติดตามถึง 1,500 1,000 จะเข้า 1,600 นะครับก็ถือว่าขอบคุณมากๆสำหรับผู้ติดตามนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ ที่รับชมนะครับ กะ คงบ่เว้าหยังหลายดอกเพราะว่าเว้าไปเว้ามามันก็สิกลับไปหม้องเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอ ขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งกำลังใจให้และที่ติดตาม ในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็นแรงใจ ทุกๆท่านที่กำลัง ทำงานแล้วก็ทำ YouTube อยู่นะครับแล้วก็ คง ให้กำลังใจกับทางเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับที่ติดตามรับชม เมื่อกี้ก็ขึ้นตั้งเยอะตอนนี้ก็เหลือ 7-8 คนก็ขอบคุณมากๆครับก็ขอสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราต้อง
ฟางปิดยังไง เร็ว
คอนเทนต์เวอร์ มีคนมาดูด้วยเหรอ
ๆตั้ง 30หนู เออ
เอา กดกดกด